สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฝนมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องพระคุณแม่ค่ะ เรื่องวนิดาเสือเนียม ภาพเบญจมาศคำบุญมี 12 สิงหาเวียนมาบรรจบ ลูกขอน้อมนบเคารพบูชา เป็นวันสำคัญรู้กันทั่วหน้า เฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี พระแม่ทรงห่วงปวงชนทุกที่ แนะนำสิ่งดีๆ ชี้ทางฝึกฝน ศูนย์ศิลปาชีพช่วยชีพปวงชน เพื่อไทยทุกคนจะได้ทำกิน พระคุณของแม่ทดแทนไม่สิ้น แม่ของแผ่นดินทรงพระปรีชา เริ่มแรกกำเนิดก่อเกิดกายา 9 เดือนรอมาลืมตาดูโลก อุแวอุแว แม่คลายหายโศก นับว่าเป็นโชคลูกคลอดปลอดภัย น้ำนมมารดากลั่นมาจากใจ ทุกหยาดหยดไซชื่นใจลูกจริง แม่ทนุถนอม ยอมทนทุกสิ่ง ไม่เคยทอดทิ้ง ยุงมิให้ตอม เมื่อยามลูกหลับแม่ก็ขับกล่อมปราณี โอบอ้อมไม่ยอมห่างไกล แต่เล็กจนโตแม่โอแม่ให้ ประสงค์สิ่งใดเว้นแต่ดาวเดือน ให้การศึกษาก้าวหน้าเสมือน ทัดเทียมเพื่อนเพื่อนไม่น้อยหน้าใคร นับแต่วันนี้ลูกจะใส่ใจดูแลชิดใกล้ให้แม่สุขสม จะขอเชื่อฟังคำที่อบรม ให้แม่ชื่นชมลูกเป็นเด็กดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตในโลกนี้ คุ้มครองชีวีแม่มีสุขเอ่ยนิทานของเราได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้ได้เล่าถึงวันแม่นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆวันเลยนะคะไม่เฉพาะแต่วันแม่เท่านั้น แต่ขอเป็นทุกๆวันค่ะ วันนี้คุณครูฝนขอจบนิทานไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ